ผมไปโพสต์ว่าย่างหนาใต้ย่างบ่ค่อยออกครับ แล้วก็มี
มีเพิ่นรู้จัก
แม่นครับเพิ่นทักมาบอกว่าแนะนำหาพ่อหมอเพิ่นนะ
ที่เห็นแรกๆนี่เชื่อบ่ในความรู้สึก
อยากลองเบิ่งครับ
<laughs> อยากลองเบิ่งว่าซั่นพ่อหมอกะสิได้ทำการซอยเหลือเกษตรกรเนาะ
ครับ
ที่บ่ได้เงินไปซอยใส่หนี้ธกส
ธกส
เขาจะบ่เบิ่งกันว่ามันสิมีบ่พี่น้อง นะครับรุ่นนะรุ่น
ครับ
เป็นได
ขันจังสี่ออกแท้ 100% ครับ
ออกแท้ 100%
แม่นครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่เฮ็ดสวนยางมาพบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตร วันนี้ เฮาก็จะได้มาดูแลนะครับมาเบิ่งนะครับสวนยางผู้ที่ติดต่อเข้าไปในเพจผู้ที่มีปัญหายางหน้าตายเฮาก็จะไปซอยเหลือเกษตรกรโดยที่ไปแก้ไขปัญหาให้ฟรีนะครับบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเฮาจะไปเบิ่งกันอยู่ว่าอยู่บ้านใดตำบลใดนะครับเฮาไปถามเจ้าของสวนเบิ่งว่าเพิ่นทักไปในช่องทางใดถึงได้มาหากันไปพี่น้องมา โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เชิญมานี่นะ แนะนำตัวกับทั้งผู้ชมเพิ่นเนี่ยซื้อหยังอยู่บ้านใด
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรายุทธโสรสอยู่บ้านหนองข่าตำบลหนองข่าอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ
จังหวัดศรีสะเกษเป็นว่าครับ
Okay.
ที่ทักเข้าไปนี่ทักเข้าไปในช่องทางใด
ทักเข้าไปในเพจ ยางพาราอีสานครับ
ยางพาราอีสานนะครับไปคอมเมนต์มาจากไหนเนี่ยหัน
ผมไปโพสต์ว่าย่างหนาใต้ย่างบ่ค่อยออกครับแล้วก็มี
เพิ่นรู้จัก
แม่นครับเพิ่นทักมาบอกว่าแนะนำหาพ่อหมอเพิ่นนะครับ
นะครับเพราะว่าคนที่ทักมากก็คือผู้ที่ได้เห็นผลแล้ว
แม่นครับ
แล้วเพิ่นก็เลยทักมาหา
แม่นครับเพิ่นแนะนำ
เลย
ครับผม
นะครับว่าพ่อหมอนี่เฮ็ดจังไดซอยฟรีถึงว่าจัง
แม่นครับเพิ่นว่าซอยฟรีบ่ได้เสียพระบาทเท่านะ
บ่ได้เสียพ่อบาทที่เห็นแรกๆนี่เชื่อบ่ในความรู้สึก
อยากลองเบิ่งครับ
อยากลองเบิ่ง
แต่ว่าที่เบิ่งในเพจนั่นเชื่ออยู่ครับ 100% อยู่แต่ว่าถึงว่ามันออกแต่ว่าของผมมันสิออกคือของเพิ่นบ่เด้
นะครับคือ50 50นะครับเอามื้อนี้ได้มาฮอดแล้วนะครับกับพ่อหมอกะสิได้ทำการซอยเหลือเกษตรกรเนาะ
ครับ
ที่บ่ได้เงินไปซอยใส่หนี้ไอ้ธกส
ธกส
เอา ถือเลยไปนะครับไป นี่คือ ส่วนผสมของเฮานะครับ ได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะนี่ต้นแรกแม่นบ่
แม่นครับ
อ่ะวางก่อนต้นแรกคือ เบิ่งนะครับลักษณะของต้น ดีๆจังซี่มันคือสิตาย
จังหวะ
เฮ้ยมันบ่ออกเลยติ
แม่นครับบ่ออกเลยครับ
บ่มีเลยนะครับบ่ออกเลยเนาะ
ครับ
นะครับเอามาฮอดแล้วก็นะครับกะสิให้เบิ่งตรวจเบิ่งอาการจังหน่อยนะครับว่ามันเป็นหยังนะครับเป็นจังไดเนาะเนาะ
โอ้ยพี่น้อง แม่นเดี๋ยว เพิ่นว่า มาร้อนเปิดซิ่งเพิ่นมาสั่นเพิ่นเลยตื่น <laughs> ร้อนเปิดซิ่งเพิ่นยังหนุ่มๆแน่นๆอยู่เนี่ยยังสาวๆอยู่นี่
เคยอย่าไปบ่
เคยแต่ท่าใส่ปุ๋ยท่าครับปุ๋ยท่าหนา
บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง
บ่รู้ครับว่าเป็น
เขาบอกว่าท่าใดกับท่า
แม่นครับเขาว่ารักษาหน้ายางนะ
มันออกผิดปกติบ่
มันก็ออกหลายกว่าเก่าอยู่ครับ
ออกหลายกว่าเก่านะครับแต่ว่าเกษตรกรเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับอันนั้นก็ผู้ที่มาโฆษณาจังไดก็สร้างเขาแม่นบ่แต่ว่าผิดปกติแม่นบ่ที่เห็น
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นเป็นยังไงอย่าง
ก็เริ่มตัดไปก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วครับวันนี้
เริ่มบ่ค่อยมี
เสียไป
นี่แหละนะครับในการนะครับบีบบังคับเร่งนะครับนี่ไปกระตุ้นบีบมันออกเอานะครับเอาตัวแรกวานเลยครับทรงพุ่มเนาะ ทรงพุ่มเด้อ
วาดหลายปานใดครับ
ใส่ขันสองขันสองขันแมน เต็มขันครับ ใช้ต้นที่สองบัดนี้
นี่ครับติดกันเลยครับนี่
เอานะครับต้นที่สองใส่เลย นะครับใกล้กัน เนาะบางคนอาจจะเบิ่งว่า เอ๊ะเบิ่งของพ่อหมอมันก็มีแต่เก่าๆเดิมๆ วานหลักกันแล้ว เห็นบ่ ยอมรับว่าวานหลักกันแล้วแต่ว่า ในการที่ว่านไปเฮาใส่หยังลงไปในหัน เนาะ เบิ่งกันนะครับมีความใส่ใจ แล้วก็ของที่นำมาที่ปลุกเสกมานี่ มันบ่ธรรมดา ถ้าเบิ่งนะครับ1 เดือนขอแค่นั้นเอง ต้องอะไร ว่านไปนะครับ นี่ คือทุกพื้นที่ที่เราไปนะครับจะไปดูว่า แต่ละพื้นที่นะครับมันกับบ่คือกันนะครับบางมองก็ หนักแน่หน่อยแน่มันก็แล้วแต่สภาพต้น อันนี้มันเป็นหลายมองที่บ่คือกันแม่นเนาะ
ครับ
ไปต้นต่อไป ถ้ามันบ่ออกนี่ทิ่มไว้ที่ซื่อนี่สิเฮ็ดหยังก่อนนี่ตัดมันทิ่มสิ
ตัดทิ่มครับ
ฮะ
ตัดทิ่มครับ
ปลูกมาหลายๆปีสิมาตัดทิ่ม โอ้ยแล้วพี่น้อง
โอ้ยแล้วพี่น้อง
เบิ่งเนี่ยปลูกมาหลายๆปีสิมาเฮ็ดฟื้นว่าซั่นถ้ารอเบิ่งนะครับ1 เดือนผลมันสิเป็นจังไดเบิ่งกัน ทุน นี่นะครับมาเบิ่งต้นนี้มาดิโอ้ นี่นะครับ
ห้างไม่งอดครับ
ห้อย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 ห้างแมงงอดว่าสัน เอานะครับตัวนี้คือหนักสุดละเห็นปะ
ครับ
อยู่สวนนี่ แตกลงมาจากบนเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันว่าไอ้พวกที่มันตายกิ่งบนนะครับยอดตายนะครับ ตัวนี้มันติดเชื้อราของมาเนี่ย มันจะช่วยได้ไหม นะครับตัวนี้บางคนในเพจ ที่เปิดเบิ้งนะครับไปซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้มาก็สิลงไปมันแมนหรอ แมนอีหลีติบ่แมนว่าเฮ็ดละขายของหรอ พ่อหมอบอกตรงๆว่าพ่อหมอไปขายของ มาซอยเหลือคือซอยเหลือฟรี ค่าน้ำมันจกเองบ่ได้ซีเรียส เนาะ เกษตรกรยิ้มได้ พ่อหมอก็มีความสุข เห็นบ่
ครับ
อ่ะเฮาก็ได้เฮ็ดครบกับ10ต้นแล้ว
ครับผม
เนาะที่ไปเบิ่งแรกๆเนี่ยคิดว่าจังใดก็คิดว่าได้หรือบ่ได้ก็ที่มาเฮ็ดเดือนนึงเนี่ย
ก็คิดว่า คือสิยากอยู่ครับ
คือสิยากนะครับบ่ได้นะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกที่บ่ทันได้เห็น
ครับ
แม่นบ่ เดี๋ยว1เดือนเฮาจะกลับมาเบิ่งกันว่าที่เฮ็ดไว้10ต้น สิจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องไปโอเคครับเชิญครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับกล้าเปิดใจพ่อหมอก็ไปถึงสวน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากโดนพ่อหมอเปล่าได้จัดให้ไปพี่น้อง ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับวันนี้พ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงที่มาเฮ็ดไว้นะครับของเดือนที่แล้วเนี่ยเขาเฮ็ดไว้10ต้นมันจะไหลจักต้นนะครับเปอร์เซ็นต์มันสิมาเท่าไหร่มันสิไหลเพิ่นเห็นบ่จากที่เพิ่นบอกว่า น้ำยางบ่มีเลยบ่มาเลยครับบางต้นก็ยางไหลหน่อยว่าซั่นเฮาจะไปเบิ่งกันว่าเฮาอยู่บ้านใดตำบลใดไปพี่น้องนำมา สวัสดีครับสวัสดีครับ เดือนที่แล้วเขาได้มาเฮ็ดไว้เนาะ
แม่นครับ
ปัญหามันยังเกาะที่มาเฮ็ดไว้รอบก่อน
นาตายครับน้ำยางบ่มี
บ่มีเลย
ครับ
บ่ออกเล่นบ่
บ่ออกเลยครับ
มื้อนี้เขาจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า1เดือนผ่านไปว่ามันสิได้บ่แม่นบ่
ครับครับ
คิดว่ามันสิได้บ่ ในความรู้สึกเอาดีๆ
<laughs> จักครับล่องลากกีดบางต้นหนึงหันก็ยังไหลอยู่
เฮ้ย ลักกีดอีกโอ้ยมา ปรับ500เด้อลักกีดพี่น้อง ต้นแรกนะครับเขาจิมาเบิ่งว่ามันสิออกให้เพิ่นเห็นบ่มันสิแย้มบ่มันสิไหลบ่นะครับจะเอามองใดเอานะครับมาดูทางนี้นะครับ กำลังสิขีด ร่องทางนะครับตัวนี้ เขาจะมาเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่พี่น้อง นะครับรุ่นนะรุ่น
ครับ
เป็นไง
ขันจังสี่ออกแท้ 100% ครับ
ฮะ ออกแท้ 100%
แม่นครับ
อ่ะอันนี้คือเปิดให้เบิ้งรอบแรกนะเห็นบ่
ครับ
ไปเบิ้งต้นที่สองนะครับ อ่ะต้นที่สองมองใด
หน้าเก้าได้ป่ะครับ
ฮะ
หน้าเก้าได้ป่ะ
อยากเบิ้งหน้าเก่าเอาจัดทะเม นะครับเบิ้งกันนะครับ ว่า มันสิเป็นยังไงพี่น้อง จากที่มันตายหน้าเก่าเนาะ เป็นยังไงลักษณะในการดึงตอนนี้ กับตะกี้
เปลือกนิ่มๆครับ
ฮะ
เปลือกมันนิ่มๆครับ
มันบ่แข็งดิ
บ่ครับ
แต่ยังบ่เศร้าแข็งบ่ นี่นะครับประมาณนี้เนาะโอ้จิ้มไปมันก็ไหลปวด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 นะครับบ่ทันได้ถึงบันไดมันบ่
แม่นครับ
นี่นะครับจิ้มมันก็อีกลึกนะครับแต่ว่าให้เห็นแล้วว่าหน้าเก่าลักษณะหน้าเก่าเอาแต่ก่อนหน้าเก่านี่มันเป็นไง
บ่ออกเลยครับ
ถ้าเขาเปิดไป
บ่มีซึมแบบนี้เลย
ฮะ
บ่มีซึมเลยครับ
ตัวเขาหรือเปล่า
อีหลีครับตัดมามันเศร้าออกมันเศร้าออกได้ประมาณซ้ำนึงผมก็ตัดตอมอีกปังบัดนี้มันก็บ่มีเลย
ฮะ มันก็มีเลย
ครับ
มือนี้ไม่เห็นละ ไปเบิ่งต้นที่3กันไปมา ต้นที่3นี่ครับหมายนัมเบอร์นะครับ เกี่ยวนาเก้าอีกที
ครับ
แต่มันออกสำนีตัดน้ำไม้ก่อนบ่
แม่นครับ
น้ำเลี้ยงมานะครับตรงนี้ มาแล้วนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ฮอดถึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ก็ถึงแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เห็นลักษณะจังซี่ ถ้าเปิดหน้าเก้าออก แปลว่าจังไดก็
หน้าไม้ก็ออกแล้วครับ
หน้าไม้ก็ออก นะครับนี่ต่อจากหน้าเดิมเลยนะ ฮะต้นที่4นะครับมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะมองใดหน้าทึ่งหน้าใต้มีนะครับมันเปิดไปสองทางแล้วนี่ที่เปิดมองใด
ต่อได้บ่ครับ
เอาจักแล้วยังบ่ไม่ยังมาถามเองคนที่บ้านโอ้ยผมหมอสี่สักน้ำอีกแล้วติดต่อมาไปต่อ ก็เอามาดูนะครับ นี่แตกซาซะพี่น้องแตกซาซะพี่น้อง นี่ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงกับต้นนี้
มาเนี่ยออกประมาณซ้ำฝ่ามือหนึ่งนี่ครับแล้วก็เศร้าออกผมก็ตัดมาเรื่อยๆมันก็ไหลค่อยๆแล้วมันก็เศร้าไปเลย
เข้าไปเลย
ครับ
เราเห็นลักษณะคือมือนี่ล่ะ
ก็ว่าดีอยู่แล้วครับเดือนเดียวหนึ่ง
ฮะ
เดือนเดียวหนึ่ง
เดือนเดียวนึงนะครับ
<laughs>
ต้นที่4นะครับดีอยู่แล้วว่าซั่นถ้าเกิดเดี๋ยวจะให้เพิ่นเปิดไปเรื่อยๆนะครับก็ให้เปิดตามปกติครับต้นอื่นไปเบิ่งต้นที่5นะครับเดี๋ยวหน้ายางเพิ่นสิฟังอีกนะครับ มีการมาลักรอยกรีดเบิ่งก่อน ตัดต้นละ500ได้บ่ นี่นะครับ
ออกครับ
ฮะ
ออก 100% ครับแบบนี้
ออก 100%
แมนครับ
นี้เพิ่นจะเอาว่าเปิดหนาไม้เลยมันบ่
แมนครับ
ดีกรีดต่อเลย
จะขีดต่อครับ
ไปดูต้นที่6กันนะครับมา ต้นที่5ผ่านไปแล้ว โอ้กรีดอย่างงามอีหลีนะครับออกเป็นร่องมาเลย ตอนที่มันที่ตายมันที่เป็นแบบนี้บ่
แม่นครับมันเป็น
ฮะ
ล่าดำ เป็นสินๆลงมาครับ
เสียลงมาแบบนี้เห็นบ่
แม่นครับ
แล้วที่นี่มันมีแยมออกมากับเปลือกจังซี่บ่
บ่ครับครับเป็นช่วงนี้บ่มีเลยครับจะมีอยู่ในนี้หน่อยๆแม่นครับหัวก็บ่ออก
มีอยู่หางนี่ กับอยู่หัวนี่ หัวก็บ่ออกออกหางซื่อ
บ่ครับ
ไปเบิ่งต้นที่7มาพี่น้องพี่ต้นที่7ต้นที่7เจ้าแพ้ใด
หน้าไม้ครับ
หน้าไหม เพราะว่าหยังจังสิเปิดหน้าไหม
เชี่ยวเลย
เดี๋ยวเลย
<laughs> แม่นครับ
เห็นมันมั่นใจปานนั้นติ
มั่นใจครับ
เป็นหยัง
เบิ่งในเพจโอ้หลายแห่ง
ไป เบิ่งในเพจหลายแห่งมันมั่นใจมันสิออกไหนเดี๋ยวมันบอกยังไง นี่นะครับ อันนี้เป็นแผลใหม่ อยากเบิ่งแผลเก่าบ่พี่น้อง เพิ่นจิ้มให้เบิ่งบ่เอา แผลเก่าให้เพิ่นแม่ นะครับอันนี้เป็นแผลเก่านะครับต่อจากหน้ามันไตเห็นบ่
แม่นครับ
นี่ ต่อจากหน้าตายนะครับหน้าเดิมอันนี้เพิ่นเปิดไมค์แล้วเพิ่นเห็นหลายต้นเพิ่นบอกว่า เอาจังซี่แล้วว่าซั่นพี่เห็นบ่
นี่ครับออกอยู่ครับ
นี่ครับถ้าเราจิ้มนะครับเพิ่นบ่ทันถึงนะเขาก็จะจิ้มให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเสียดายหน้าเพิ่นสิเปิดหน้ามาอยู่นะครับเดี๋ยวจิ้มให้เบิ่งนะ นี่ผมจิ้มเอาตรงห้อยมีดเพิ่นจะเข้าไปนี่ล่ะ เห็นบ่ครับ
ครับ ออกครับ
7ต้นแล้วไปดูต้นที่8ไป <coughs> คูณ นะครับ เพิ่นมีเห็ดไว้ต้นหนึ่งเพิ่นบอกว่าอยากสิลองพ่อหมอว่าซั่น ต้นนี้เป็นต้นที่แบบหนักสุดหนักสุด
มันจะออกว่าล่ะครับแบบนี้
มันสิออกบ่ว่าซั่นแบบนี้ว่าซั่น ไว้ลองเบิ่งแล้วนี่นะครับเป็นต้นที่8นะครับดูลักษณะเปลือกลักษณะอะไรนะครับทุกอย่าง เห็นบ่ นี่ ผมมาเบิ่งกัน ว่า เพิ่นสิเอาบางใดแล้วมันสิออกบ่มันสิเห็นบ่นะครับนี่ครับมาดูกันต้นที่8เพิ่นว่ามันสิออกบ่ว่าซั่นมันเป็นส้มขนาดนี้แม่นบ่ นี่เป็นต้นที่8นะที่เพิ่นบอกว่าหนักสุดแหละบ่ออกว่าซั่น
ขึ้นไหลครับ
คืออะไรครับแค่ว่าซั่นปุ่นยศปุ่นนะโอ้นะครับปุ่นอ่ะไปเบิ่งต้นที่9กันต่อต้นนี้หนักสุดแล้ว
Okay.
ไปนะครับ นี่นะครับ ต้นที่9ก็จะประมาณนี้ <coughs> เนาะ ไปดูต้นที่10ต่อนะครับต้นท้าย ต้นนี้โอ้ นะครับเป็นต้นที่10กรีดจักเทือบางหัน
ทีเดียวครับนี่
กรีดเทือเดียว
ครับ
มีดเดียวนะ
แม่นครับ
นี่มีดเดียวนะครับ คิด10ต้นแล้วมื้อนี้ พี่ว่าจังไดนี่มันเป็นจังไดลักษณะที่เห็นมาแต่ก่อนนี่เชื่อบ่
มัน เสื้อครับเสื้อนะ
แต่ก่อนหน้านี้ไหมว่าสิเฮ็ดได้เดือนนึงเนี่ยเชื่อบ่
ยังบ่ทันเสื้อวันไหนเลยครับแต่ก่อน
เราไม่เห็นมื้อนี้ล่ะ
โอ้ออกอีหลีครับ <laughs> ดีอีหลี
ฮะ บ่ได้ตัวเขาวะ
แม่นครับ <laughs> ย่อยปอกๆนี่บ่ตัวหรอกครับนี่
บ่แม่นว่าจ้างเฮ็ดติ
บ่ได้จ้างครับบ่ได้เสียพ่อบาท
บ่ได้จ้างครับบ่ได้เสียพ่อบาท
จ้างเว้าบ่นี่
บ่ครับ
ตามที่ว่าได้คุยกับเพิ่นนะครับทีนี้ก็เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
10ต้นที่กรีดมาผู้ใดที่ว่าคิดว่าจ้างหรือเปล่าคิดว่าเสียเงินจ้างเพิ่นเว้าหรือเปล่านี่ให้โทรมาถามเพิ่นเบิ่งได้ที่บ้านใดซื้อใดแนะนำตัวอีกเทื่อนึง
ซื้อจิรายุทธโสรสครับบ้านหนองข่า หมู่ที่1ตำบลหนองข่าอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเบอร์โทรเบอร์
ครับ
Okay.
ใดครับ
0902572268ครับ
นะครับโทรมาถามเพิ่นได้เลยหรือว่าสิมาเบิ่งในสวนก็ได้
ได้ครับ
แม่นบ่
ครับ
แนะนำให้ได้ตลอด
ครับผม
ถ้าได้ 100คะแนนมื้อนี้สิให้จักคะแนน
Okay.
โอ้ไอ้200ไอ้200
ไว้ <laughs> คือไอ้หลายแท้
<laughs> มันออกเด้ครับ
มันออก
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างติ
แม่นครับล่างก็ออกบนก็ออก
ล่างก็ออกบนก็ออกอ่ะมื้อนี้นะครับถ้าผู้ใดฟังแล้วโม้หรือเปล่าคุยหรือเปล่าสู้จะคุยหลายว่าซั่นนี่เขามาหลายทางนะครับก็ให้มาเบิ่งเองให้พิสูจน์เองนะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ากับเรียกพ่อหมอลงไปที่สวนนะครับใครที่มีปัญหาหน้ายางตายนึ่งน้ำยางไม่ไหลน้ำยางไหลน้อยทักเข้าไปที่เพจพ่อหมอ Facebook YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมที่จะลงไปช่วยแก้ปัญหาให้ได้ทุกพื้นที่นะครับ
ของเพิ่นดีหลีครับของเพิ่นดีหลีครับครับ
เฮ้ย <laughs> ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ